รับภารกิจหนัก หนัก หนักกว่า ตอนใช้พรบมั่นคง
ค่ะ
นะครับ แต่พรกฉุกเฉินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ตำรวจเป็นคนคิด
ค่ะ
ตำรวจเป็นคนที่ต้องรับภาระเท่านั้น ผู้ที่ออกพรกฉุกเฉินนั้นคือรัฐบาล แล้วพรกฉุกเฉินเนี่ยที่ออกครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรก เป็นในกรุงเทพมหานคร แต่เป็นการออกครั้งที่สอง หลังจากที่รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ท่านได้เคยออกมาแล้ว
ค่ะ
นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การออกพรกฉุกเฉินนั้น เป็นเรื่องที่ ที่ต้องการ ให้การเข้าไป ป้องกันเหตุร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้น กับผู้ชุมนุม ลดน้อยถอยลง ในแง่มุมหนึ่งเนี่ย การออกพรกฉุกเฉินเนี่ย ดูเหมือนเหมือนกับว่า ได้ขยาย ความรุนแรงให้เพิ่มขึ้น บางฝ่ายก็บอกว่า ทำให้ เรียกแขก
ค่ะ
ภาษาชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับ แต่ในแง่อีกแง่มุมหนึ่งเนี่ย ในด้านการป้องกันจะทำให้การดำเนินงาน ดำเนินการในกระบวนการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันกระชับมากขึ้น ต้องอธิบายสั้นๆว่า พรกฉุกเฉินนั้น ต่างกับ มั่นคงพรบมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
ตรงที่ว่า ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ซึ่งประกอบกำลัง ตามพรบฉุกเฉินเนี่ยมีอำนาจมีอำนาจจับ ควบคุมได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการของศาล
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ย มันก็จะทำให้การดำเนินการของเจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยในด้านการป้องกัน ง่ายขึ้น
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆว่า เจ้าหน้าที่ตั้งด่าน รอบรอบนอก บริเวณที่ชุมนุม ถ้ามีการ ลักลอบ เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ระเบิดเข้าไปในที่ชุมนุม นะครับ ถ้าเป็น กฎหมายอื่นกฎหมายปกติหรือพรบมั่นคงเนี่ย มันต้องเข้าไปสู่ในกระบวนการของศาล คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะสามารถควบคุมได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องไปขอศาลผัดฟ้องฝากขัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าศาล หรือไม่ก็คัดค้านการประกันตัว ยกตัวอย่างว่า ตำรวจได้ จับกุมแกนนำคนสำคัญรายหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ซึ่งมี คำสั่งของศาลเคยห้ามไว้แล้ว นะครับผมไม่เอ่ยนาม นะ ว่าไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการปลุกปั่นยุยง นะครับ ปรากฏว่าเมื่อตำรวจจับได้ เราคัดค้านการประกันตัว ศาลสั่งปล่อยชั่วคราว เพราะฉะนั้นการสืบสวนการสอบสวนภายใต้ข้อจำกัดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้การขยายผลต่างๆเนี่ย ต่อการ กระทำที่ละเมิดกฎหมายเนี่ยมันทำได้ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นในแง่มุมหนึ่งเนี่ยพรกฉุกเฉิน นั้นเนี่ย เหมาะสมกับด้านการป้องกันแต่ส่วนการวิจารณ์ของ สื่อก็ดี การวิจารณ์ของนักสิทธิมนุษยชนก็ดีการวิจารณ์ของคนที่ห่วงใยในเรื่องต่างประเทศมุมมองของต่างประเทศก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องห้ามกันไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวิธีการของ ตำรวจ ผมเชื่อเลยว่าภายใต้การนำของพลเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ย เราใช้วิธีการยืดหยุ่นการโอนอ่อน แล้วไม่สลายการชุมนุม แตกต่างไปจาก การใช้พรกฉุกเฉิน สมัยเมื่อให้ทหารเป็นผู้ดำเนินการเมื่อปี ห้าสาม
ค่ะแน่นอนว่าพรกออกมาเพื่อดูแลควบคุมสถานการณ์อีกมุมหนึ่งมีข้อสังเกตว่าเป็นการเพิ่มอำนาจเพิ่มขอบข่ายการทำหน้าที่ของตำรวจแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเยียวยาจิตใจเพราะว่าตำรวจเองปฏิบัติหน้าที่แล้วมีผลย้อนหลังในเรื่องของการดำเนินคดีเกิดขึ้นด้วย
การเพิ่มอำนาจผมมั่นใจว่าตำรวจยุคท่านพลเอกอดุลเนี่ย
ค่ะ
การใช้อำนาจนั้นเนี่ย จะต้องผ่านการ พิจารณาโดยรอบคอบ
ค่ะ
นะครับเราคงไม่ลุแก่อำนาจ
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่มีการชุมนุม เป็นร้อยวันมาเนี่ย ตำรวจไม่ลุแก่อำนาจเลย ถ้าเราเอาความเป็นธรรมตั้งไว้ แล้วดูพฤติกรรมของตำรวจที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมไม่ได้เชิญชวน แต่ ข้อจริงที่มีอยู่จริงโดยไม่มีเท็จเนี่ย มันจะเห็นได้ว่าตำรวจนั้น มีหน้าที่ในการป้องกันสถานที่ราชการ
ค่ะ
ไม่ให้มีการบุกรุก เข้าไป ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ อย่าลืมว่า บทเรียนที่ผ่านมามันเคยมีการที่ตำรวจเนี่ย คราวนี้เนี่ยในร้อยกว่าวันเนี่ย ตำรวจไม่ได้ไปสลายการชุมนุมเลย
ค่ะ
ป้องกันณที่ตั้งแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย จะเห็นว่า ตำรวจ เก็บของ เมื่อเห็นว่า ถ้าจะทำอะไรต่อไปแล้วเนี่ย มันเกิดผลเสียหาย กับกลุ่มผู้ชุมนุม ตำรวจก็หยุดการกระทำนั้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
จำได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ตำรวจจะไม่ดึงดัน ที่สำคัญที่สุดร้อยกว่าวันเนี่ยตำรวจไม่ได้ไปสลายการชุมนุมเลย
ค่ะ
ทำไมเป็นเช่นนั้นเพราะว่าบทเรียนเมื่อปี ยุคคุณพัชรวาทเนี่ย ที่กระทำกับกลุ่มพันธมิตรนั้น เป็นอุทาหรณ์ให้ตำรวจนั้นต้องตรวจสอบตัวเอง ทำอะไรโดยรอบคอบด้วยสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่ ทำอะไร โดยเห็นว่าตัวเองมีอำนาจแล้วก็ลุแก่อำนาจ
ค่ะ ร้อยกว่าวันนี้ทบทวนไหมคะว่าทำไมตำรวจถึงตกเป็นเป้าหมายของผู้ชุมนุมด้วย
ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาล ตำรวจเป็นกลไกของรัฐ ที่ เป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง แล้วที่สำคัญที่สุด คนที่มีอำนาจรัฐกลุ่มอำนาจรัฐ นั้นเนี่ยกลุ่มตำรวจด้วย โดยหลักทั้งทางกฎหมาย และทางการปฏิบัตินายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นประธานองค์กรตำรวจ ทั้งสองส่วน ส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็นประธานที่กำหนดนโยบาย นะครับเป็นกรรมเป็นบอร์ดสูงสุด ส่วนที่สองคือเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจในการควบคุมบุคลากร เลื่อนยศปลดย้ายทั้งหมดของตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคุณอภิสิทธิ์จะเป็น คุณยิ่งลักษณ์จะเป็นคุณทักษิณเป็น หรือคุณสมัครเป็นใครต่อใครก็เป็น จากปีสี่เจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยเป็นเช่นนี้หมด นะเพราะฉะนั้นตำรวจจะต้องปฏิบัติไปตามนโยบาย
ค่ะ
ของรัฐ สิ่งที่ตำรวจทำเนี่ย มันจึงขัดแย้ง กับคู่กรณีเสมอ นะครับ คู่กรณีอะไรคู่กรณีที่ขัดแย้งกับรัฐ
อืม
รัฐบาล
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะพนักงานสอบสวน นะครับเพราะว่างานตำรวจเนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น สำคัญที่สุด ใน กระบวนการยุติธรรม ที่ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดเอาไว้เอาไว้นะครับไปสิ้นสุดที่ศาล นั้นงานสอบสวนทั้งหมดอยู่กับตำรวจ พนักงานสอบสวนที่ทำหน้าที่ทั้งสอบทั้ง เมื่อใครมาไปมีอำนาจก็สอบคนนั้นใครมีอำนาจก็สอบคนนี้ ปรากฏว่าขณะนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนเนี่ย ไม่มีความเจริญก้าวหน้าในราชการ นี่ผมมองให้เห็นว่ายกตัวอย่างให้ชัดเจน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันเกิดจากข้อกล่าวหา
อืม
นั้นในจริงๆแล้วเนี่ย ตำรวจเนี่ย การทำหน้าที่ของตำรวจเป็นไปตามนโยบายของผู้กุมอำนาจรัฐ
เคยคิดไหมคะว่าอะไรเป็นเงื่อนไขสำคัญทำให้ตำรวจถูกมองว่าเป็นตำรวจเสื้อแดงหรือแม้แต่คนที่ชื่ออชิรวิทย์ก็เป็นตำรวจสีแดง
ตำรวจไม่มีสีหรอกครับผมพูดร้อยครั้งก็เหมือนกัน นะฮะ สีเนี่ย ไม่มีหรอก ตำรวจจะใส่สีกากี กากีเนี่ยมามาจากศัพท์คำของเปอร์เซียของอิหร่านนะว่าแปลว่าแผ่นดิน
ค่ะ
นะฮะตำรวจสวมเครื่องแบบสีกากีเนี่ยก็เป็นสีของแผ่นดินผมพูดร้อยครั้งก็เหมือนกันพร้อมที่จะถูกถูกเหยียบย่ำ นะครับถูกดูถูก ถูกกล่าวหาถูกว่าร้าย แผ่นดินไม่รู้สึกหรอกครับ นะครับสีกากีเนี่ยไม่รู้สึก การกล่าวหาว่าเป็นแดงเป็นเหลืองนั้นเนี่ยสักแต่จะพูดกันไป ความรู้สึกข้างในเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่ง เป็นนามธรรมซึ่งไม่มีใครสามารถไปล้วงควักเอาออกมาได้การกล่าวหานั้นเนี่ย มันไม่มีมูลความจริงหรอกครับ
ค่ะ
ใครมีหน้าที่อะไรไม่ว่าทหารหรือไม่ว่าตำรวจ เขาต้องรับผิดชอบงานในหน้าที่ของเขา แต่ถึงเวลาที่เขาต้องใช้สิทธิ์ต้องแสดงออก นะฮะนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่หน้าที่ ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบก็เป็นความรับผิดชอบ อย่างตัวผมเองเนี่ยใครมากล่าวหาผม ผมไม่อยู่ในฝ่ายไหนทั้งสิ้น นะครับ ถ้าคุยกันลึกๆเนี่ย ผมมีสัมพันธ์ที่ดีหมด ไม่ว่าคุณสนธิ ซึ่งเป็น ผู้นำของ เอ เอส ที วี พันธมิตรก็สีเหลือง ไม่ว่าคุณทักษิณ ซึ่งแน่นอนเป็นผู้นำของพรรคเพื่อไทย นะครับหรือแม้ว่าคุณคุณสุเทพ ซึ่งบลูสกายสีฟ้า ทั้งสามคนลองไปถามท่านสิ ว่ามีสัมพันธ์ที่ดีกับผมไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย จะรู้เลยว่า ทั้งสามท่านจะรู้ดีว่าอะไรที่ผมเห็นด้วย ผมบอกว่าผมเห็นด้วย ผมเคารพในหลายต่อหลายเรื่องในความคิดของคุณสนธิ นะครับ แต่ในหลายเรื่องผมก็เห็นต่างเช่นเดียวกัน การกระทำของท่านนายกทักษิณเนี่ย อะไรที่ดีที่ถูก ผมก็เห็นด้วย อะไรที่ผมไม่เห็นด้วย ผมก็ตอบท่านตรงๆว่าไม่เห็นด้วยหรือก็แสดงออกตรงๆคงเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับ ท่านสุเทพก็เหมือนกัน ผมมีสัมพันธ์ที่ดีกับท่านมาช้านาน นะครับพูดออกโทรทัศน์กันหลายครั้ง ว่านั่งทานข้าวอยู่กันหลายเดือน ในฐานะนายตำรวจประจำตัวคุณชวน
ค่ะ
กับเลขาคุณสุเทพ เลขารัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะเพราะฉะนั้น ทั้งสามสีเนี่ย มีสัมพันธ์ที่ดีกับผม คำกล่าวว่าผมเป็นสีไหนให้น้ำหนักสีไหนนั้นเนี่ยไม่จริงอชิรวิทย์ก็คืออชิรวิทย์ นะครับอะไรถูกต้อง อะไรดีผมเห็นด้วย
ค่ะ
อะไรไม่ถูกต้องอะไรไม่ดีบกพร่องผมก็แสดงออก
ค่ะ วันนี้ภาพลักษณ์ของตำรวจถูกมองในด้านลบมากมาย มีข้อวิจารณ์เกิดขึ้นในสังคม ท่านเป็นตำรวจคนหนึ่ง ถ้าจะต้องสะท้อนถึงประชาชน บอกถึงเกียรติและศักดิ์ศรี โดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อสัปดาห์นี้ เป็นยังไงบ้าง เรื่องของป้าย
อยากจะกราบเรียนให้ทราบเลยนะครับว่า คนไทยเนี่ย หรือไม่ว่าคนชาติไหนในโลก แต่สำหรับคนไทยนั้นมันมีถ้อยคำถ้อยคำหนึ่ง เขาบอกว่า ฆ่าได้ หยามไม่ได้ นะฮะ ความอดทนของคนเราเนี่ยมันมีขอบเขตจำกัด ผมเคย พูดให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่า มันเหมือนกับว่า ลาเนี่ย มาบรรทุกมันฟางซึ่งเบาเนี่ย แต่มันต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ฟางชิ้นสุดท้ายมันหล่นลงไปหลังลาแล้วเนี่ย เข่าลาจะทรุดลงไปเลย ฝรั่งเรียกว่า last straw คือมันหมด อดทนต่อไปอีกไม่ได้ อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนทุกท่านให้ทราบด้วยว่า ตำรวจก็เป็นปุถุชน ความอดทนก็มีขอบเขต นะครับ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย นะครับเราไม่รู้ว่าการยั่วยุ การดูถูกเหยียดหยาม ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีผลสะท้อนต่อจิตใจ ของผู้คนในองค์กรอย่างไร ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะตัดสินได้ว่าการกระทำของกลุ่มคปท.ที่ไป แสดงออกต่อป้ายต่อ สัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น นะฮะ มันซามหรือประณีต เราจะตัดสินเลยครับผมว่าพี่น้องประชาชนตัดสินได้
ค่ะ
และผมเชื่อว่ากรรม มีจริง
นอกจากสถานะของตำรวจแล้วท่านบอกว่าท่านมีความใกล้ชิดกับคุณสุเทพคุณทักษิณวันนี้สถานการณ์แบบนี้เรามีทางออกไหมคะถ้าจะต้องคลี่คลายสถานการณ์
ทางออกมีครับ ทางออกมีมีชัดเจน ทั้งสองฝ่าย ต้องละทิฏฐิมานะ วางอารมณ์ลงซะ ตั้งสติให้มั่น ยึดประโยชน์ของบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง ผมพูด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่องสิบเอ็ดว่า ไม่ใช่ถอยกันคนละเก้า ห้าเก้า สิบเก้าถ้าจำเป็นต้องถอยต้องถอย นะครับ แล้ว เราแตกแยกกันได้ทางความคิด แต่ไม่ใช่ให้ความแตกแยกนั้นเนี่ย มันไปถึงจุดแตกหัก เพราะเมื่อถึงจุดแตกหักแล้วเนี่ย ไม่มีใครได้รับประโยชน์ ที่เสียมากที่สุดคือบ้านเมือง แล้วก็ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ความสงบ สันติวิธีจะเกิดขึ้นได้ เขาสอนกันมาช้านาน ในตำราพิชัยสงครามทั้งหมดเนี่ย เขาบอกการเอาแพ้ชนะด้วยการหักด้วยกำลังนั้นเป็นวิธีสุดท้าย ถ้าคุณสุเทพ ตั้งสติ คุณทักษิณตั้งสติ นะครับ การมาประหัตประหารกันโดยใช้กำลังเข้าหักหานกันเนี่ย โดยไม่ถอยกันเลยเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ สันติวิธีจะเกิดขึ้นได้ เขาบอกว่าการรบบนโต๊ะเจรจานั้นเหมาะที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับเป็นข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการมาแล้ว ก็อดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้ อยากจะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ช่วยกันกระตุ้น ให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน เจรจากันโดยสันติ ผมเชื่อว่า คนไทยพูดกันได้
ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ยังไม่หนักหนาสาหัสครับ เพราะฟังผอ.สรสแล้วบอกว่า
ค่ะ
จะทำอย่างละมุนละไม
ค่ะ
นะแล้วก็ จะไม่ใช้ความรุนแรง
ค่ะ
จะใช้การเจรจานะครับ ถ้าเราฟังอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่รุนแรงนะครับ แต่ว่าการใช้พรบพรกฉุกเฉินเนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนั่นเองที่ทุกคนต้องมานั่งคิดกันว่าการออกประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มันเหมาะสมไหม ในสถานการณ์อย่างนี้ นะครับเรามาออกพระราชกำหนดว่าห้ามการชุมนุมเช่นห้ามการชุมนุม ไม่เกินห้าคนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งนั้นที่เห็นอยู่แล้วว่ามันมีการชุมนุมเป็นหมื่นคน
ค่ะ
นะครับและมีการชุมนุมมาก่อนแล้วการชุมนุมเองก็ไม่มีอะไรที่ กระทบกระทั่งกับความมั่นคงของประเทศ นะไม่มีความวุ่นวายเพียงแต่ว่าไอ้การเดินขบวนไปโน่นไปนี่เนี่ยก็เป็นการแสดงให้ ประชาชนเห็นว่าคนเหล่านี้เรียกร้องสิทธิ์เรียกร้องประชาประชาธิปไตย
ค่ะ
แล้วก็มีคนมาร่วมมากมาย มีทั้งมาร่วมเดินขบวนด้วยร่วมบริจาคทรัพย์ด้วยเนี่ย เราเห็นว่าประชาชนมีความต้องการอย่างไร ถ้าคนที่เป็นรัฐบาลต้องคิด ต้องคิดหาทางออกโดยวิธีอื่น ถ้าหาทางบอกโดยวิธีการเอากฎหมายบังคับมาบังคับใช้นี่นะครับ ถ้าบังคับใช้ไม่ได้ด้วย เพราะคนจำนวนมากเป็นหมื่นคนเนี่ยคุณจะเข้าไปจับได้ยังไง คุณจะไปสลายได้ไปแยกได้ยังไง
ค่ะ
ยิ่งยิ่งประชาชนก็ยิ่งเห็นใจคนเหล่านี้นัก มากขึ้นเพราะคนเหล่านี้ที่มา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมาเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องรัฐบาลต้องคิดว่า อะไรต่างๆที่รัฐบาลทำไปแล้วเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบของการใช้บังคับ
ผมสำหรับตัวผมเองเห็นว่าเป็นเป็นด้านลบเลยครับ
อืมค่ะ
และไม่ไม่สามารถใช้บังคับได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้ถ้าถ้าถ้าปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเกิดความรุนแรงแน่
ค่ะ รัฐบาลบอกว่าประกาศพรกฉุกเฉิน เพราะว่าจะเอามาควบคุมสถานการณ์ ดูแลความสงบเรียบร้อย แต่อีกมุมหนึ่งมันเป็นเรื่องของการขยายขอบเขตอำนาจให้กับฝ่ายปฏิบัตินั่นคือตำรวจ เราคิดว่าตำรวจจะสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ให้สอดคล้องกับพรก.ได้มากน้อยแค่ไหน
ผมคิดว่าตำรวจคงไม่สามารถปฏิบัติตาม พระราชข้อกำหนดของพรก.ได้ครับ
ค่ะ
เพราะผู้ชุมนุมมันมีจำนวนมากเหลือเกิน
ค่ะ
และประชาชนก็เอากับผู้ชุมนุมด้วย
ค่ะ
ครับก็เห็นได้ว่าผู้ชุมนุมนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองไม่ได้ไปทำร้ายทรัพย์สินของใครต่างๆนานานี่นะครับ แต่เป็นเห็นใจคนที่ชุมนุมด้วยซ้ำเราจะเห็นว่าคนที่มาชุมนุมเนี่ย
อืม
ไม่ได้มาไม่มาไม่ได้มาจังหวัดสองจังหวัดนะครับ มาด้วยกันหลายจังหวัดทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานทั้งคนในกรุงเทพ ที่เห็นไหมมีคนชุมนุมกันเนี่ยเป็นล้านคน เมืองไทยยังไม่เคยเห็นเลย นะแล้วก็ชุมนุมกันอย่างสงบนี้ไม่มี ความวุ่นวายในบ้านเมืองขึ้นมา ไม่ทำลายทรัพย์สินของใครด้วยซ้ำ
มีอีกมุมหนึ่งบอกว่าประกาศพรก.เพราะว่าจะเยียวยาความรู้สึกของตำรวจ เพราะว่าเหตุการณ์ในอดีตตำรวจทำให้การปฏิบัติหน้าที่นั้นถูกดำเนินคดีตามหลังมาด้วย
และพรก.เนี่ยมันไปคุ้มครองอะไรได้
อืม
ถ้าตำรวจทำผิดกฎหมายก็ไม่คุ้มครองไม่ได้ครับ
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าการใช้พรก.เนี่ย รัฐบาลจะไปปราบคนเหล่านี้ได้ยังไง คนเหล่านี้นี่ มีจำนวนมากแล้วก็ไม่ต่อสู้ ไม่อะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณยิ่งไปทำอะไรที่รุนแรง ก็ยิ่งดู รัฐบาลเนี่ยใช้ความรุนแรง ใช้เจ้าหน้าที่เนี่ย ข่มเหงรังแกประชาชนครับ
คิดว่าเจตนาของรัฐบาลอยู่ตรงไหนคะ การประกาศใช้พรกฉุกเฉิน แต่ว่าโครงสร้างนั้นยึดหลักอยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติหลักคือตำรวจ
ก็เอ่อเมื่ออันนี้ อันนี้มันก็เอ่อ เห็นได้ชัดแล้วว่า
ค่ะ
มันยังไม่มีความ สถานการณ์ยังไม่ฉุกเฉิน ถึงได้ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ตามปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าสถานการณ์มันฉุกเฉินจริงๆเนี่ยต้องใช้กำลังทหาร
ค่ะ
แล้วก็ยังมันพรกฉุกเฉินนี่ก็ระบุไว้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์รุนแรง ก็ใช้กำลังทหาร อันนี้เป็นต้นเนี่ยนะเราก็เห็นแล้วว่า สถานการณ์เนี่ยมันยังไม่ฉุกเฉินครับ
เหตุการณ์ข้อสังเกตที่บอกว่าตำรวจวันนี้เลือกข้างปฏิบัติตอบสนองกับฝ่ายการเมืองมากเหลือเกิน
อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่มองกันอย่างนี้นี่ก็มองเฉพาะในนครบาล
ค่ะ
เพราะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ประกาศตัวชัดเจนว่า
อืม
เขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเพราะพันตำรวจโททักษิณ
ค่ะ
เขาประกาศตัวเลย นะครับ อย่างนี้แล้วตำรวจนครบาลเนี่ย ก็ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย จะเอ็นเอียงไปเข้าเข้าเข้าข้าง ฝ่ายการเมืองไหม มันต้องไปแน่นอน เมื่อไปเมื่อหัวไปแล้วลูกน้องบางคนก็ไปตาม
ค่ะ
ใช่ไหมน้องก็ไปตาม มันถึงเห็นว่าตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่บ้างเพิกเฉยบ้าง
วันนี้ท่านเป็นหนึ่งในข้าราชการตำรวจมาก่อน ถ้าจะต้องสะท้อนมุมมองหรืออธิบายความเข้าใจให้กับประชาชนต่อคำว่าตำรวจไทยเนี่ย จะอธิบายยังไงคะ
คือตำรวจไทยนี่นะครับ มันก็ ที่เป็นตำรวจจริงๆเนี่ยก็เป็นตำรวจที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนนี่มีจริงๆมี ถ้ามีตำรวจเลวอย่างนี้หมดประเทศลุกเป็นไฟครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันมีตำรวจเลวๆระดับท่านผู้ใหญ่เนี่ยที่วิ่งเต้นเพื่อหาตำแหน่ง วิ่งเต้นเพื่อหาตำแหน่งวิ่งเต้นนักการเมืองเพื่อให้ได้ตำแหน่งนะครับ มันที่จะเป็นอย่างนี้ แล้วมันวิ่งเต้นได้ด้วย นะครับ ก็ผมผมดูตั้งแต่ว่า ตอนผมรับราชการอยู่นี่นะครับมีนายตำรวจที่เป็น คนติดตามนักการเมืองนะครับ ติดตามนักการเมืองจนเป็นถึงรองอธิบดีแล้วก็มีในขณะนี้ครับซึ่งคนเหล่านี้ไม่เคยทำงานหลักเลย
ค่ะ
ไม่เคยทำงานหลัก ติดตามไปขึ้นไปเป็นผู้กำกับไปเป็น รองผู้การผู้การแล้วก็เฉียวไปเป็นผู้บัญชาการประจำมั่งเฉียวเป็นผู้บัญชาการที่นั่นสักปีอะไรเงี้ยขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอธิบดีอาวุโสรบขึ้นมาเป็นรองอธิบดีแล้วก็มี
ค่ะ
ผมจะบอก โครงสร้างตำรวจเนี่ยมันต้องปรับปรุงต้องปฏิรูปกันใหม่ครับ
แน่นอนว่าพื้นฐานของคนมีแนวความคิดกันคนละฝักคนละฝ่ายแตกต่างกันออกไป วันนี้เขาบอกว่าตำรวจเลือกข้าง ตำรวจมีสีเหลือง ตำรวจมีสีแดง วันนี้คนชื่อประทินเป็นตำรวจเหมือนกัน สีอะไร
ผมนะครับไม่มีสีครับ บอกคุณเลยผมไม่มีสีครับ เราเป็นตำรวจของเราเป็นตำรวจของ ประเทศไทย
ค่ะ
เรามีอาชีพเป็นตำรวจเราต้องปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเป็นไปอย่างตรงไปตรงมารักษากฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ เพื่อความสงบสุขของประชาชน เราต้องไม่มีสีครับ
ตอบแทนตำรวจส่วนใหญ่ของประเทศอะคะ
นะ
ถ้าจะต้องตอบแทนตำรวจส่วนใหญ่ของทั้งประเทศเมื่อประชาชนถามล่ะคะ
ผมก็ยังยืนยันว่าตำรวจเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ทั้งค่อนค่อนประเทศนี่ครับ ไม่มีสีครับ
การชุมนุมของกลุ่มคอปทที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปรื้อป้าย ไปเปลี่ยนป้าย ไปเอาตัวหนังสือออก ในฐานะที่ท่านเป็นตำรวจ
เสียใจครับ เสียใจว่า ทำไม ประชาชนถึงเข้าใจว่า ตำรวจที่มันตกต่ำเหลือเกิน ผมใช้คำนี้แล้วกันนะตำรวจที่มันตกต่ำเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับมันทำให้ ตำรวจทั้งประเทศเนี่ยเสียใจ นะแต่แค่ว่าเขาก็ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำนะตำรวจโดยเฉพาะตำรวจสายตรวจเนี่ยนะครับ ทั้งภูธรทั้งนครบาลเนี่ยครับตำรวจที่ทำงานจริงๆเนี่ยคือผู้กำกับลงมาจนถึง ในสิบพลตำรวจนั่นเองครับ ข้างบนนี่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะครับ นี่พอเราไปพูดไปทำอะไรแล้วเนี่ยคนก็มาว่า มาตำหนิตำรวจว่าตำรวจเนี่ยนะครับ ผมเสียใจแทนเขานะเพราะเขาพวกเขานี่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรครับ
ค่ะ
เขาปฏิบัติหน้าที่ของเขาเนี่ย เป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าถึงเวลา ผู้บังคับบัญชาเขาใช้ ให้ทำงานเนี่ยนะครับ มันก็บางคนมันก็อยากได้ดิบได้ดี นะบางคนก็หลงผิดไป ก็ทำตามคำสั่งไป
เอาเป็นว่าตอนนี้จะกอบกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจยังไงดีล่ะคะ
เวลานี้นะครับ ก็มันอยู่ที่ตัว มันอยู่ที่มันอยู่ที่รัฐบาลนะรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลที่ดีนี่นะครับเขาต้องส่งเสริม ส่งเสริมตำรวจที่ดี นะครับ แล้วก็ จัดหา สวัสดิการที่ดีให้กับตำรวจ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานให้ตำรวจให้ให้เพียงพอแล้วก็ในการแต่งตั้งโยกย้ายก็ดี ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาครับ
ค่ะ
นะครับตำรวจก็จะทำงานอย่างผึ่งผาย ไม่ต้องไป คอยรับคำสั่งและไปคอยติดตาม
วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่มองเข้าไปแล้วหาทางออกให้กับเหตุการณ์ คิดว่าอะไรคือทางออกของประเทศไทยวันนี้
เราต้องดูว่าเรามีรัฐบาลที่ดีไหม
ค่ะ
นะถ้าเรามีรัฐบาลที่ดีนี่นะครับประชาชนไม่มาชุมนุมกันอย่างนี้หรอกครับ นะเราเราดูที่กฎหมายสามฉบับที่รัฐบาลออกมาแล้วนี่ที่ตรามาแล้วเนี่ยเป็นยังไง ที่มาของสว ก็ ขัดรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบก็ขัดรัฐธรรมนูญ แล้วออกกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังขัดต่อหลักนิติธรรม หลักคุณธรรมมีที่ไหนครับ รัฐบาลมีนโยบายปราบปรามการทุจริต แต่ว่ามาออกกฎหมายไม่เอาผิดคนที่กระทำการทุจริต ไม่เอาผิดคนที่ เผาบ้านเผาเมืองไม่เอาผิดคนที่ฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐตาย ฆ่าเจ้า ฆ่าฆ่าประชาชนอย่างนี้มันชอบธรรมไหม นะครับและเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว รัฐมนตรีก็ดีบางคนคนในรัฐบาลเนี่ย ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งๆที่เป็นสส มันต้องมีความรู้แล้วว่า มาตรา สองร้อยสิบหก บัญญัติไว้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเด็ดขาด แล้วก็มีผลผูกพัน รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลองค์กรอื่นของรัฐอย่างนี้เป็นต้นครับ รัฐบาลเอง ไม่ฟังกฎไม่ฟังคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่ว่าไม่ฟังคำตัดสินของศาลเนี่ย ตัวรัฐบาลเองทำอย่างนี้นี่ครับแล้วประชาชนทำมั่งได้ไหม ถ้าทุกคนทำอย่างนี้มั่งบ้านเมืองไม่วุ่นวายเลยครับ แล้วมันเป็นตัวอย่างที่ดีไหม
วันนี้รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลเดินตามระบบเดินตามกฎหมาย ในขณะที่คุณสุเทพกลุ่มกปส.บอกว่าต่อสู้ด้วยระบบประชาธิปไตย ชุมนุมตามสิทธิรัฐธรรมนูญ แต่เรียกร้องสภาประชาชน คิดว่าอะไรมันจะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะทำให้สองฝ่ายตกลงและพูดคุยแก้ไขปัญหาร่วมกันได้คะ
คือก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยนะครับ ท่านนายก คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ ได้พิจารณาดูว่า ท่านเป็นรัฐบาลเนี่ย ในเรื่องของเรื่องของทางการเมืองเนี่ยท่านหมดแล้ว
ค่ะ
นะที่ตามที่ศาล ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องต่างๆท่านหมดแล้วนะครับ และปัญหาการบริหารบ้านเมืองเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องข้าว การรับจำนำข้าวนะครับ จนปีที่เข้าปีที่สามแล้ว ยังไม่สามารถปิดบัญชีได้เลยครับว่า ขาดทุนไปเท่าไหร่ ขาดทุนไปเท่าไหร่เนี่ย และ ไม่มีการสอบสวนไม่มีการแถลงเลยแล้วมาตอนที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก รัฐบาลถอย จะขอรับจำนำเพียงตันเพียงตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ชาวนาไม่ยอม ก็ขึ้นไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างเดิม แต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจริงๆเนี่ยชาวนาได้รับประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นหนึ่งพัน ชาวนาบอกว่าถ้าถึง เก้าพัน ก็รับแค่ เจ็ดพัน หกพัน เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ ชอบทำไหมชอบถูกต้องไหม ผมคิดว่า อย่างนี้มันต้องมีการปฏิรูปกันแล้วครับ
ค่ะ ในใจท่านอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเวลานี้
นะฮะ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ต้องเสียสละครับต้องลาออกครับ
อืม
ต้องลาออกแล้วก็ว่ากันไปตามรัฐธรรมนูญ มาตราสามและมาตราเจ็ด